What's up นี่ฮาวสวัสดีครับทุกคน ยังไงกันบ้างสบายดีกันไหม วันนี้นะครับแต่งตัวตามโจทย์ EP ที่ 4 นะครับผมโจทย์ของเราก็คือหมวกนั่นเองนะฮะ แล้วหมวกใบนี้มันมาได้ไงใช่ไหมขอเท้าความหน่อยครับพอดีว่าไปดู MV นะครับเพลงคิดไม่ออกของตั้ง Bad Voice ทำคู่กับบิวกิ้น แล้วมันมีฉากหนึ่งว่าบิวกิ้นเข้ามาร้องเพลงอ่ะยิ่งคิดยิ่งคิดยิ่งไม่ออก
ยิ่งคิดยิ่งคิดยิ่งคิดไม่ค่อยออก
คิดยิ่งคิดยิ่งไม่ออกแล้วก็มีคนมาใส่หมวกก็คือหมวกใบนี้นะครับสีน้ำเงินด้วยแล้วบอกเฮ้ยอยากใส่มากนะฮะก็เลยไปตามหาจนได้หมวกใบนี้มานะครับนี่ก็คือหมวกของ Random Sculpture Bangkok นะคือเห็นอย่างเงี้ยมันแบบเป็นหมวกธรรมดาสีน้ำเงินใช่ไหมจริงๆปีกมันเปิดได้แบบนี้นะด้วย นี่ หมวกมันเปิดได้มีปีก2ชั้นนะครับนี่เลยฮะก็เลยเป็นโจทย์ที่มาของวันนี้นะฮะหมวกสีน้ำเงินเนี่ยโจทย์ของวันนี้คือเราจะตั้งมันเป็น statement piece นะบางคนเอาเสื้อผ้าที่อยากใส่ตั้งเป็นโจทย์เอากางเกงที่อยากใส่ตั้งเป็นโจทย์เอารองเท้าที่ชอบตั้งเป็นโจทย์แต่วันนี้เราจะเอา statement piece คือหมวกนะครับหลายๆคนรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นไม่ได้หรอวะเอาเริ่มจากหมวกเรายังเคยเอาโจทย์เป็น Rasta Cut มาเลยทำไมหมวกจะไม่ได้หมวกใบนี้นะครับเป็นของ Random Sculpture Bangkok ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะแต่คือมันสวยจริงๆเนี่ย อยากแบบดูธรรมดาก็อย่างนี้อยากดูตลกอยากดูแบบ friendly เปิดหมวกเลยฮะเป็นเหมือนปากเป็ดอะดูกาบกาบกาบ นี่นะครับลุคที่1นะครับเราจะใช้ธีมสีของ Achromatic Color นะครับก็คือสีที่มีความเป็นกลางนะขาวเทาดำนะครับเสื้อผ้าที่เราใช้นะครับคือของ Uniqlo นะครับเป็นของ Wordy นะเขียนไว้ว่า Where Dreamer Become Doer นะครับตัวนี้สวยมากๆเป็นสีขาวนะครับกางเกงที่ใส่ก็จะเป็นกางเกงของ Carnival นะครับ <laughs> กางเกงที่ทุกคนบอกว่ามันร้อนไม่เคยใส่ทำไมไอจีบอกว่ามันร้อนจะใส่แต่มันใส่สบายจริงๆนะครับอันนี้คือ Carnival Spring Summer 21นะครับกางเกงลูกฟูกสวยมากเดี๋ยวจะไปหาแจ็คเก็ตสีเทานะแต่ยังไม่มีเวลาไปเลยตอนนี้โควิดมาแรงก็เลยไม่กล้าไปส่วนรองเท้าที่เราใช้นะครับผมคิดถึงสีขาวไปดูในตู้มาเจอ Air Max 2090 คนแม่งลืมไปแล้วแบบเฮ้ยพี่รองเท้าคู่นี้ยังมีคนใส่ครับมีครับใส่ได้ครับ2090 สีขาวเป็นสี OG นะส่วน accessory ต่างๆก็เป็นนาฬิกาครับ G-Shock แล้วก็มี Rasta Cut ตัวนี้ครับ ซื้อมานานแล้วความพิเศษของมันก็คือมันดูเหมือนเป็นสีดำนะแต่พอเราถ้าเกิดเราไม่อยากใส่เป็นสีดำเราเปลี่ยนแบบนี้ได้เนี่ยมันจะออกแบบสีสนิมสนิมเงี้ยมันเปลี่ยนได้สองข้างนะครับเราใช้ด้านของสีดำนะและนี่ก็คือลุคที่1นะครับในธีมสีของ Achromatic Color นะครับไปดูกัน ต่อมาครับลุคที่2นะครับก็จะเพิ่มสีสันนะครับแต่จะใช้สีที่อยู่ในช่วงของสีน้ำเงินตามหมวกใบนี้นะครับเราจะใช้สี monochromatic นะครับก็คือสีน้ำเงินเนี่ยมันมีหลายเฉดนะครับมีทั้งสีน้ำเงินเข้มสีน้ำเงินอ่อนสีฟ้าอะไรก็ได้ที่เป็นอยู่ในกลุ่มก้อนของสีน้ำเงินนะครับผมก็จะแจกออกไปตามแบบว่าเสื้อผ้าตามรองเท้านะครับลุคที่2เนี่ยผมจะใช้เสื้อผ้าตัวนี้เลยครับเป็น Uniqlo อีกแล้วที่มันทำคู่กับ Billie Eilish นะครับส่วนกางเกงนะครับผมจะใส่เป็นกางเกงยีนแต่เอาจริงว่ามันไม่เอาอะอยากได้ลุคแบบว่ากางเกงขายาวก็เลยใส่กางเกงตัวเดิมนะ Carnival SS 21กางเกงลูกฟูกนะครับส่วนรองเท้าเนี่ยสีฟ้านึกถึงอะไรก็นี่เลยคู่ล่าสุดที่ผมได้มา Air Jordan 1 University Blue ใส่ไปเลยครับก็ได้เป็นสีฟ้า3ชิ้นละหมวก เสื้อสีน้ำเงิน3ชิ้นหมวกเสื้อรองเท้าแล้วก็นี่เลยครับ ตัวนี้เลยครับข้อมือสีน้ำเงินใกล้กันปะใกล้ปะจิใกล้นะใกล้มากเลยนะอันนี้คือไม่ใช่ Rasta cut นะอันนี้คือแบบ เป็นกำไล handmade ที่ทำจากเชือกรองเท้านะครับก็นั่นแหละครับ inspire จาก Off-White เลยมียางตรงนี้มีเชือกตรงนี้อันนี้ก็เป็นของเพื่อนผมนะครับเป็น handmade ของบูมนะครับ Rubber Launcher เขาเคยทำมาช่วงนึงก็เลยซื้อมาก็ได้เป็นสีน้ำเงิน4ชิ้นนะครับหมวกกำไลเสื้อรองเท้านะครับโค monochromatic color ในช่วงสีน้ำเงินครับลองไปแต่งกันดูนะอ่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของลุคที่2นะครับไปดูกัน และนี่ก็คือแต่งตัวตามโจทย์ EP ที่ 4 นะครับ กับหมวกบิวกิ้นหมวกสีน้ำเงินของ Random Sculpture Bangkok นะ ที่โผล่มาใน MV คิดไม่ออกตั้ง Bad Voice หลายๆคนมีคำถามครับ พี่เคอร์ครับ ไหนบอกว่าจะแจกโจทย์ EP ที่ 4 แจกหมวกใบนี้ เวลาของคุณถึงแล้วนะครับ นี่คือกติกาการแจกหมวก ใน EP นี้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ 1. กด subscribe ติดตามช่องของ KER WU นะครับ 2 นะครับ ไป follow IG Kerxwu นะครับ IG ของ KER WU เองนะฮะของผมเองนะครับ แล้วก็ไปคอมเมนต์รูปนี้เลยครับ รูปที่ผมใส่หมวก คอมเมนต์ว่าอยากได้หมวกใบนี้เพราะเหตุผลอะไรนะครับ ผมจะไม่สุ่มแล้ว อันนี้จะเป็นการเลือกคอมเมนต์ที่ดีที่สุดนะครับ โอเคนะ กติกาง่ายๆนะครับ ใครอยากรู้กติกาก็ไปย้อนดูกันข้างล่างใน description อีกที เดี๋ยวผมจะเขียนอย่างละเอียดนะสำหรับวันนี้ก่อนจะจากกันไปนะครับ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่าโจทย์ข้อต่อไปเพื่อนๆอยากดูอะไรกัน จะหมวกจะเสื้อจะกางเกงจะรองเท้านะคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะจะได้เก็บไว้เป็นไอเดียมาทำแต่งตัวตามโจทย์ใน EP ต่อไปนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมกด subscribe ติดตามช่องของ KER WU ไปด้วยนะครับ กดกระดิ่งเปิดแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆในช่องเรานะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเองด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ เราจะลากันแบบน่ารักนะ สวัสดีครับ